สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเราช่อง BIGJOE นะครับ วันนี้ เราจะมารีวิว เป็นผลิตภัณฑ์ หลอดไฟนะครับ ยี่ห้อ Randy นะครับ รุ่น วาย ดี วาย สามสาม นะครับ มีระบบป้องกันไฟกระชากไฟดับไฟเสียนะครับ LED Bulb กันกันตะถาวรนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะครับตอนนี้ ก็เป็นหลอดไฟขนาด สามสิบสาม วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดู หลอดไฟข้างในดีกว่าครับผม หน้าตาจะเป็นแบบไหนครับ นี่ เป็นทรง ใบพัด นี่นะครับ นี่ ขนาดก็จะประมาณนี้นะครับ เกลียวเกลียวอาจจะเป็นเกลียว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ นี่ มีมอกเรียบร้อยนะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี สามสิบสาม วัตต์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเสียบแล้วก็เปิดลองดูความสว่างกัน เดี๋ยวไปกันเลยครับผม โอ้โห ไฟ ช่างจ้าเหลือเกินครับผมแจ่มมากเลยอ่ะโหแสบตาเลยครับ ก็ความสว่างก็จะประมาณประมาณนี้นะ นี่หน้าตากล่องผลิตภัณฑ์ครับเป็นแบบนี้นะ ความสว่างก็ หลอดหลอดแบบเนี้ยหนึ่งหลอดนะครับ เทียบเท่ากับหลอด แอล อี ดี หกหลอดนะครับ ความสว่างครับ ก็จะแจ่มมากนะครับผม ก็ ลองไป หาซื้อใช้กันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ที่ใต้ด้าน ล่างคลิปนะครับ มีทั้ง Facebook แล้วก็ ใน Shopee นะครับ ราคารวมส่งก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ลองไปหาดูกันได้นะครับ ก็สำสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องเราทำคลิป แบบนี้นะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผม ก็วันนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ